ต้องมา ตักหิมะบนหลังคาบ้านโรงจอดรถนะ โอ้โหย ก็นี่ทางขึ้นบ้าน ทางขึ้นบ้าน <laughs> หิมะมาคืนเดียว ทางขึ้นบ้าน โอ้ย บ้านหลังนี้เรา ดูขาหายไปเลย อุ้ย สดาลองเดินดิ ลองเดินไปเปิดประตูดิ ลองเดินดูความลึก ไปเปิดประตู ดูความลึกนะว่าลึกมากไหม ฮึบ นี่เราจะขึ้นบันไดบ้านเรานะ ฮึบ นั่นคือหัวเข่าแล้ว เฮ้ย ติด ติด ติดหิมะ เฮ้ย ชึบ โอเค ขึ้นมาแล้ว วันนี้เราก็มาตักหิมะบนหลังคาบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ข้างบน ตรงนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ย มันชันมาก เราจะไม่ขึ้นไปตัก เราจะปล่อยให้มันหล่นลงมาเองนะคะ เราจะตักตรงหลังคาตรงจอดรถ แล้วก็ตรงห้องเก็บของ ซึ่งมัน เยอะแล้วก็ตรงช่วงนี้มันจะ ไม่เป็นแนวชัน เป็นหลังคาทรงตรงตรงนี้ ตรงเนี้ยเราต้องตัก เพราะว่ามันสไลด์ลงมาเองไม่ได้ เราก็ต้องมาตักกัน ส่วนหลังคาอันบนสุดเราก็ไม่ต้องขึ้นไป เพราะว่ามันจะสไลด์ลงมาเองได้ แต่สไลด์ลงมามันก็จะหล่นมาตรงหลังคาเตี้ยๆนี้ ซึ่งก็งานใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปแล้ว ไปดูตรงอีกแถบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องปีนขึ้นบันไดนี้ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปตักหิมะด้านบนนะคะ นี่คือหิมะที่นี่ มันหล่นลงมาจากหลังคาตรงห้องเก็บของตรงนี้นะคะ ข้างบน เราไม่ขึ้นไป ข้างบนหลังคาตรงนั้นเราจะไม่ขึ้น เราจะขึ้นไปเฉพาะตรงนี้ มันก็เยอะอยู่ ข้างบนนี้เราไม่ต้องขึ้นไปตัก มันสามารถสไลด์ลงมาได้เองได้ มาข้างบนแล้ว เป็นหลังคาห้องเก็บของที่โรงจอดรถ Sliten นะ นี่ มันสูงมากเลยนะหิมะตรงเนี้ย เป็นเมตรเลยอะ เป็นชั้นเลย จริงๆแล้วมันจะสูงกว่านี้ แต่ว่าฝนมันตกมันก็เลย จับตัวแน่นมากขึ้น ดูคนทำ ดู
Gå bakover her, prøve å få hull bak.
ตรงนี้คือหลายเมตรเลยนะ ตรงที่ขึ้นข้างบนตรงนี้ แต่โชคดีว่าหลังคาบ้านเราไม่ต้องขึ้นไปตัก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแหลมแล้วมันก็สไลด์ลงมาได้ แต่หนามากเลย หิมะหนามาก เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ อันนี้เป็นชั้นหิมะ ประมาณ 2 เมตรกว่าๆได้นะคะ หิมะบนหลังคาคือหลายตันเลยอะหลายสิบตันเลยแหละค่ะทางนี้เราไม่ต้องขึ้นไปตักบนบ้าน เราตักแค่ตรงจอดรถเท่านั้น นี่ก็เหนื่อยมากเลย เนี่ยสูงเป็นเมตรเลยอะค่ะ
Jeg skal ta den store. Ja.
Vi blir jo ferdig med det her før du starter da, mamma.
สองพ่อลูกนี้เขาเก่งมากเลยนะ เขาตักหิมะกันเองดูนะ รู้สึกวันนี้จะมีคนได้ค่าขนมนะ วันนี้จะมีคนได้ค่าขนมนะ ถ้าทำอย่างเงียบๆแล้วทำไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ อะ
Soda gengmak, du kicket!
โอ๊ยทำไมพูดอย่างนี้หยาบคายโอ้ยหยาบคายแบบนี่เหรอคำพูดไทยที่เธอพูดได้อะฮะไม่น่าสอนให้พูดไทยเลยนะ
Det er jo det du har lært ham.
<laughs> และจำแม่นนะคำอื่นจำไม่ได้นะแหมโซดาเก่งมาก แต่แม่ขี้เกียจถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเอาออกไปสินะที่ตักอะลูกระวังหล่นนะ เดินดีๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะช่วยค่ะ วันนี้อากาศไม่หนาวไม่ติดลบ +1 +2มาดูนะว่ามัน ลึกแค่ไหน
Må jeg ha på meg genseren eller jakka.
ดะระวามร้อนเธอทำงานเยอะๆก็จะร้อนอย่างนี้แหละนี่โซดาตักฟวบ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 เลย เก่งอะเก่งมากจริงๆ ตอนเด็กๆเนาะมีสีชมพู โอ๊ยโอ๊ยใจร้ายมาผลักเราล้มทำไมเนี่ยโอ๊ย no โอ้ยใจร้ายจังเลยสองพ่อลูกเนี่ยผลักเราลงหิมะโหเย็นไปหมดเลยเฮ้ย
Det er det vi får for å ikke gjøre noe.
ใจร้าย ใจร้ายจัง
Hva er det du driver med?
เซเรสุทอต อันนี้เราก็ทำเสร็จมาแล้วตรงหลังคาที่มันเป็นหลังคาเล็กนะคะ ที่มันไม่ชัน กว่าจะเสร็จก็เหนื่อยเลย หอบแฮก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 กันเลยค่ะ หลังคาบ้านก็ปล่อยให้มันไหลลงมาเอง ขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะมันชัน เราขึ้นไปต้องตกแน่ๆเลย
Hvor er den lange?
เดี๋ยวนะนุกใช่
Her får den lange. Den som er lenger.
อุ้ย
Så du det?
โอ้ หิมะยุบตัวลงปุ๊บ ตกใจเลย ถ้าตักแล้วมันสไลด์หล่นลงมานี่คือแบบ เวลาเดินแถวแถวถนนหรือว่าเดินในเมือง หรือว่าเดินช้อปปิ้งตามในเมืองอะไรเงี้ย อย่าเดินริมหลังคาหรือว่าใต้หลังคาให้เดินออกห่างๆ มันมีโอกาสที่หิมะเนี่ยมันจะสไลด์ลงมาได้นะคะ เราไม่สามารถไปยืนได้ เราก็แค่ตักแค่ตรงนี้แหละ เพราะมันชันเกิน ไป
Prøver å få til slide.
Det går ikke. Det
Jeg hadde gjort det, jeg hadde så lyst. Det hadde blitt sånn skikkelig Donald. <laughs> Det går bra, kjære.
วันนี้มาทำบนหลังคาโรงจอดรถ หลังคาบ้านทำเสร็จไปเมื่อวานแล้ว แล้ววันนี้อากาศมันไม่ติดลบไง แล้วฝนมันก็เริ่มตก อากาศมันชื้นมากๆเลย หิมะมันก็ติดแน่นกว่าเดิม มันทำให้หนักขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อวานมันเบากว่านี้ เหมือนเราตักดินเลยอะค่ะ ความรู้สึกนะ คือเหมือนเราใช้ที่ตักเนี่ย ตักดินเลย มันหนักประมาณนั้นเลย มันไม่เบาแล้ว แล้วพอฝนมันเริ่มตกนะ แล้วมันจะลื่นนิดๆบนหลังคา มันก็จะเริ่มเป็นละอองฝนขึ้นมานิดนึงอะ ก็ต้องเดินแบบระวังมากเลย นี่ครับขึ้นมาตรงนี้ ฝนตกแล้ว ต้องรีบทำให้เสร็จ แล้วหิมะวันนี้โดดไม่ได้นะคะ โดดมาเนี่ยคือจุกเลยนะ ได้เดี๋ยวคอยฟังเสียงนะว่าเวลาหล่นมันดัง เนี่ย <laughs> วันนี้คือหนักมาก หิมะหนักมาก อันนี้เป็นหลังคาตรงระเบียงหน้าบ้าน หลังคาเล็ก แล้วก็โรงจอดรถ แล้วก็เอาลงมาหมดแล้ว คือทำ2วันนะคะ
Snart ferdig!
ได้ยินเสียงมันหล่น คือถ้าโดดลงมาวันนี้ คือวันนี้เราไม่โดดลงจากหลังคานะ เพราะว่า หิมะมันแน่น แล้วก็ถ้าโดดลงมาเนี่ย มัน อาจจะเจ็บได้นะคะ มันก็อาจจะไม่ได้เจ็บเลย แต่ว่าถ้าไปโดนตรงหิมะที่มันแน่นๆ มันอัดกันแน่นเนี่ย เราก็จะมีโอกาสเจ็บได้ ถ้าจะโดดจากหลังคาได้ ก็ต่อเมื่อเฉพาะวันที่ หิมะตกใหม่ แล้วก็หิมะเบาๆเท่านั้นนะคะ มัน จะทำให้ไม่มีการบาดเจ็บ แต่ถ้าหิมะเปียกๆชื้นๆอย่างนี้อย่าโดดกันนะ โดดไม่ได้นะ จุกเลยนะ เจ็บได้นะคะ ถ้าหิมะเราเอาลงจากหลังคาแล้วมันบังหน้าหน้าต่างนะคะ เราก็จะต้องตักออก เราไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินที่เราจะต้องเปิดหน้าต่างออกจากบ้านนะ ถ้าสมมติว่าประตูเปิดไม่ได้ เราก็ต้องออกทางหน้าต่าง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้อง ระวังเรื่องที่มีอะไรมาบังทางเข้าทางออกนะคะ